ถิ่นดินแดน วิมานแมนสรวงสวรรค์อันแสนไกล โอ้แม่จ๋าแม่ของลูก จากไปแล้ว ดั่งดวงแก้วแววมณี สิ้นแสงสูญ คงเหลือไว้แต่ความดี ที่เพิ่มพูน ไม่ดับสูญเหมือนกับร่าง ที่มอดไฟ ลูกขอกราบลาแม่ ครั้งสุดท้าย น้อมอาลัยส่งแม่กลับ สวรรค์ชั้นฟ้า หลับเถิดนะหลับให้สบาย ในมรรคา ที่สัมปลายภพสงบสันนิรันดร์เทอญ
ก่อนที่จะประกอบพิธีฌาปนกิจศพของมาม่าสุชาดา เจียนจินดารัตน์ในวันนี้ ดิฉันนางสาวกุลวรรณ เจียนจินดารัตน์ผู้ซึ่งเป็นบุตรสาว ขอได้นำประวัติและคำไว้อาลัยมาเรียนให้กับแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่าน ได้ทราบดังนี้ หม่าม้าเป็นบุตรของนางให้ยูแซ่ตั้ง และนางหมอยงแซ่ทั้ง เกิดเมื่อวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง อาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ สี่แปดแปด ถนนเพชรเกษม แขวงบางจาก เขตภาษีเจริญ กรุงเทพ หม่าม้าเป็นลูกคนโต มีพี่น้องร่วมกัน เจ็ด คน หม่าม้าได้สมรสกับป๊าป๊านายประเสริฐ เจียนจินดารัตน์ และทำธุรกิจภัตตาคารจินตังจิ้ง หม่าม้ามีลูกด้วยกันทั้งหมด สี่ คน ลูกชายหนึ่งคน ลูกสาวสามคน ลูกสาวคนแรก คือเจ๊แป๋ม นางปฏิตากิจศิรเวช ได้สมรส กับนายนรัตน์กิจศิรเวช ดำรงตำแหน่ง Processing Executive บริษัท ยู เอส พี เอส เมืองบัฟฟาโล รัฐนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา มีบุตรด้วยกันสามคน ซึ่งก็เป็นหลานสาวที่น่ารักของอาม่าทั้งสามคน หลานสาวคนโตน้องเบล นางสาวอดิริน กิจศิรเวช จบการศึกษาระดับปริญญาตรี เกียรตินิยมอันดับสอง สาขาแฟชั่นดีไซน์ จากบัฟฟาโลสเตท เมืองบัฟฟาโล รัฐนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา น้องแบม หลานสาวคนที่สองของอาม่า นางสาวสาธกา กิจศิรเวช จบการศึกษาระดับปริญญาตรี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สาขาการจัดการ การบริหาร การบัญชี และการตลาด จากบัฟฟาโลสเตท เมืองบัฟฟาโล รัฐนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา หลานสาวคนเล็ก น้องเบส นางสาวดลพัฒน์ กิจศิรเวช จบการศึกษาระดับปริญญาตรี เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง สาขาธุรกิจการโรงแรม จากบัฟฟาโลสเตท และจบการศึกษาระดับปริญญาโท การบริหารทรัพยากรมนุษย์ มหาวิทยาลัยโซนี่บรูค รัฐนิวยอร์ก ประเทศสหรัฐอเมริกา หลานสาวทั้งสามคนของอาม่า เป็นเด็กดี เป็นเด็กเก่ง เป็นเด็กน่ารัก ลูกสาวคนที่สองของอาม่า นางสาวกุลวรรณ เจียนจินดารัตน์ ตำแหน่งผู้จัดการทีมขาย บริษัท ดี เค เอส เอช ประเทศไทยจำกัด แผนกแจนเซ่นซีแลก ลำดับที่สาม ลูกชายคนเดียวของอาม่า นายพงษ์ประนุช เจียนจินดารัตน์ ตำแหน่งผู้แทนยา บริษัท ดี เค เอส เอช ประเทศไทยจำกัด แผนกโอนแบรนด์ ลูกสาวคนสุดท้องของอาม่า เป็นคนอารมณ์ดี ร่าเริง น่ารัก นางสาวกาลวัน เจียนจินดารัตน์ ดำรงตำแหน่ง ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายนโยบายและการบริหาร Portfolio Business Banking ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน ประวัติของมาม่า มาม่าสำเร็จการศึกษาระดับมศสาม ที่โรงเรียนวัดช่องลม มาม่าเป็นคนสวย สวยมาก ใครๆก็ชม เป็นคนมีจิตใจดี มีน้ำใจโอบอ้อมอารี ทำอาหารเก่งที่สุดในโลก ใครมาที่บ้านไม่เคยต้องหิ้วท้องกลับไป มาม่าเลี้ยงดูอบรมลูกๆได้เป็นอย่างดี เป็นทั้งแม่ เป็นทั้งพ่อ เป็นที่ปรึกษา บางทีก็เป็นเพื่อนกับลูกๆและเพื่อนของลูกๆทุกๆคน มาม่ายังสอนให้ลูกเป็นคนซื่อสัตย์ อดทน และมาม่าก็เป็นที่รักของทุกๆคน สาเหตุการเสียชีวิตของมาม่า สองปีที่ผ่านมา มาป่วยเป็นโรคมะเร็งลำไส้ เราช่วยกันดูแลรักษามาม่าจนหาย หลังจากนั้นมาม่ากลับมาใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอีกครั้งหนึ่ง พอวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบส ม โชคร้ายเหลือเกิน ที่เกิดขึ้นกับครอบครัวเรา หม่าม้าตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งกระเพาะอาหาร ระยะลุกลาม และเริ่มเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลศิริราช และโรงพยาบาลธนบุรีหนึ่ง ในวันที่เราตรวจพบ หมอบอกพวกเราว่า หม่าม้าจะมีเวลาอยู่กับพวกเรา แค่สี่ถึงหกเดือน คำพูดของหมอ ทรมานใจพวกเราเหลือเกิน มันเป็นช่วงเวลาที่สั้น แต่พวกเราทุกคนก็ได้ใช้เวลาในช่วงเวลาที่สั้น ให้อยู่กับหม่าม้าอย่างมีคุณค่ามากที่สุด ช่วงเวลาของการรักษาจนถึงวาระสุดท้ายของหม่าม้า หม่าม้าเข้าออกโรงพยาบาลรวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ครั้ง และในช่วงสุดท้ายตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองห้าหกสาม จนถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ม้าไม่ได้กลับบ้านเลย ม้าคงคิดถึงบ้าน ม้ามาหาพวกเราทุกวัน รวมเวลาทั้งสิ้นของช่วงสุดท้ายที่ม้าอยู่ที่โรงพยาบาล เป็นเวลา หนึ่งร้อยสาม วัน ในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน ลูกๆเริ่มเห็นว่าม้าอาการไม่ดี ลูกๆได้ทำการกล่าวขอบคุณที่หม่าม้าเลี้ยงดูพวกเรา ขอขมากับหม่าม้า เพื่อให้ม้าหมดห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเรา เช้าวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน เวลา หกนาฬิกายี่สิบเก้า นาที ม้าได้จากพวกเราไปอย่างสงบ สิริรวมอายุได้ เจ็ดสิบเอ็ด ปี ในช่วงที่ม้าป่วย ลูกๆไม่เคยแม้แต่ครั้งเดียวที่บอกความจริงกับม้าว่าม้าป่วยเป็นโรคอะไร เหตุผลเพราะลูกๆหวังว่าจะมีปาฏิหาริย์เกิดขึ้น และกำลังใจทั้งหมดจะทำให้หม่าม้าเอาชนะโรคร้ายได้ การจากไปของหม่าม้าในครั้งนี้ สร้างความโศกเศร้า เสียใจอย่างสุดซึ้ง แก่ลูกๆ หลานๆ พี่น้องหม่าม้ารวมถึงญาติสนิทเพื่อนฝูงทุกๆคน ในฐานะตัวแทนลูก ลูกขอขอบคุณ ทุกๆกำลังใจ ที่ส่งให้หม่าม้าในทุกๆวัน ทำให้ม้ามีรอยยิ้ม มีพลัง มีกำลังใจที่จะสู้ไปกับลูกๆ ม้ากะม้าถามเสมอว่า ม้าหายใช่ไหม ทุกครั้งที่ม้าถาม มันจุก มันพูดไม่ออก เพราะหมอบอกเสมอว่ามะเร็งกระเพาะรักษาไม่หาย ลูกๆทุกคนขอขอบคุณ หัวหน้างานของพวกเรา ที่มอบเวลาอันมีค่า ให้กับลูกๆทุกคน ได้อยู่ดูแลแม่อย่างใกล้ชิดในทุกๆวัน เราอยู่ด้วยกันในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆในโรงพยาบาล เราอยู่กันอย่างอบอุ่น ไม่มีวันไหนที่เราไม่มีความสุขเลยที่ได้อยู่กับมา ท้ายที่สุดนี้ ลูกๆทั้งสี่คน ขอร้องเพลง ให้มาฟัง เป็นวาระสุดท้าย มา มาฟังลูกๆร้องเพลงนะ
เหนื่อยล้านานแล้ว เธอใช้เวลาชีวิตที่ผ่านมานั้น เพื่อฉันและคนมากมาย
ผ่านร้อนผ่านหนาวเธอสร้างมันตามความฝันจนเกิดวันนี้ เพราะรักและความจริงใจ
จากนี้วันนี้ มันถึงเวลาที่ฉันจะกล่อมเธอนั้น ให้พักให้นอนผ่อนคลาย
หลับตาหลับตา มีเรื่องใดๆเคยคิดและห่วงใยนั้น ฉันขอให้ลืมมันไป
หลับฝัน พบเจอแต่สิ่งสวยงาม นอนหลับอยู่บนปลายฟ้า สายลมจะโชยพัดมา ให้นอนสบาย
ฝากฟ้า ตรงนี้
ให้ฟ้าดูแล
เธอได้ทุกอย่างแทนฉัน เมื่อฉันและเธอห่างไกล
หลับตา หลับตา และใช้เวลาที่เหลือไปกับความฝัน ที่แสนงดงามในใจ
ด้วยความฝัน ที่แสนงดงามในใจ
ด้วยความรัก คิดถึงเหลือเกิน จากหัวใจ
สอง